มาเด้อทุกคน แซ่บทะลุฟ้าอีกแล้ว เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่า ต้มปลานิลใส่ผักแขยง ผัดกะเพราหมูสับ แตงโมหวานๆ หน่อไม้ แจ่วบอง เบ้ย คักขนาด มา มา มาทุกคน ทุกคน อร่อย อร่อยด้วยกันนะครับเด้อ พี่น้องเข้ามาดูมาแยง ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับเด้อ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ติชมแหน่ว่าเป็นแนวใด มาเบิ่งมา ของเฮา มื้อคักขนาด ต้มปลานิลใส่ผักแขยงมาพี่น้อง พู้นน่ะ ฮ้อนๆ เลย มาซดฮ้อนนำกันพี่น้อง ออกมาแล้วน้ำลายไหลแล้วล่ะ เอ้ย คักๆๆๆ ซิมเบิ่งนะ ซิมหยังเนาะ สิได้ เอาซิมแตงโมนั่นล่ะ เอา กินบักแตงโมนั่นล่ะ <coughs> สมัครน้ำบักแตงโมพี่น้อง <coughs> ว่าแซ่บขนาด <coughs> สมัคร <laughs> โอ้ย คัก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  มา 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 สู่ผู้สู่คนครับ เข้ามาเบิ่งมาแยงกัน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนครับ ฝากพี่น้องติชมแหน่พี่น้องเป็นแนวใด คอมเมนต์เข้ามาแหน่ คอมเมนต์ติชมว่าเป็นจั่งใด ก็สิเฮ็ดแนวนี้ล่ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ดค่อยยอมไป เทื่อละ 5 เทื่อละ 10 ก็ว่าไป เป็นตาแซ่บแท้ต้มปลานี่ ก็สิซดเบิ่งกันนะต้มปลา ซดน้ำซื่อดอกพี่น้อง สุดยอดเลย เอาอีกจักคำก่อน ฟังเสียงซด โอ้ อีกกันนะ คักขนาด แซ่บๆ พู้นนะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ดึงหูออกจะหยอกจะหยอกไปแล้ว ลองเบิ่งเสร็จแล้วเจ้า ผัดกะเพรานี่ก็เบ้ย บ่เข้าท่าขนาดนี้ ผัดกะเพราก็ได้ แซ่บฟ้าขาดไปแล้ว เอิ้นทะลุฟ้า เอิ้น เอาพี่น้อง ลองไป เบิ่งมันยัง พอบอกไปบอกมา ผมซับหน้าซับหลังนั่นแหละ ลำลาพาจากครับพี่น้อง คำใดบ่ม่วน วาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บอกไปบอกมากันลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยครับผม